ตอนนี้ก็มาถึงป่าหญ้าเอ็นยืดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยอดกำลังสวยๆเลยอะ จัดการค่ะจัดการ เดี๋ยวเช็คใบให้ดีค่ะครั้งนี้ เก็บไปทีเดียวเลยไม่ต้องไปเลือกอีก โอเค ไม่เอาแบบมีเพี้ยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องไปเลือกอีก เอาแบบสวยๆไปเลย ทีเดียว นี่นะคะ ใส่ถุงกระดาษค่ะ ต่อค่ะ ใบใหญ่อ่ะ เขาคงได้ฝนเยอะ เราไม่ได้มาเก็บ2อาทิตย์แล้วมั้ง ต้นนี้สวยมากนะคะ เราก็จะไม่ถอนต้นนะคะ เราจะเด็ดไปแค่ใบ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะได้แตกอีก เราก็จะมาเก็บอีกค่ะ วันนี้เราก็ได้หญ้าเอ็นยืดมานะคะ ถุงหนึ่ง เก็บใส่ถุงกระดาษมาเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะล้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างค่ะ เราจะแบ่งล้างทีละหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องดูใบให้สะอาดนะคะ ก็จะล้างจนกว่ามันจะสะอาดนะคะ จนแบบไม่มีเศษผงอะไรมากมายนะคะ บางคนก็จะแช่ด่างทับทิมนะคะ แต่บางทีเราจะแบบแช่เกลือพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ล้างออก อันนี้ก็เป็นหญ้าเอ็นยืดที่เราเก็บมานะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็ผึ่งไว้นะคะ ให้น้ำที่ติดใบแห้งให้หมดนะคะ อันนี้ยังใบนี้ยังเปียกอยู่ แล้วก็มีบางส่วนที่แห้งแล้ว ก็จะคอยกลับนะคะ อยู่เรื่อยๆนะคะ บางใบก็แห้งไปบ้างแล้วนะคะ อย่างนี้ ก็จะคอยกลับอยู่เรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นใบหญ้าเอ็นยืดที่เราผึ่งไว้นะคะ ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งไว้ค่ะ แล้วก็พอน้ำที่ใบแห้ง ก็เอามาหั่นค่ะ เราจะไม่รอจนใบแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สวยค่ะ ก็คือรอให้น้ำที่ใบแห้งแล้วก็เอาใบมาเรียงเรียงกันแบบนี้นะคะ คราวนี้ที่เก็บมาก็จะมีทั้งใบสวยแล้วก็ใบที่หนอนกัดบ้างก็มีแบบนี้ ก็เรียงเป็นชั้นหนาๆแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับว่าเราจะหั่นใบมะกรูดไหม เราก็จะทำเหมือนการหั่นใบมะกรูดอะค่ะ จะหั่นเป็นฝอยเล็กๆ หรือว่าจะหั่นใหญ่ ก็แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะหั่นแบบเล็กๆหน่อย เพราะว่า มันจะหอมกว่าค่ะ ก็จะออกประมาณนี้นะคะ หั่นแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไป ผึ่ง ตากให้แห้งค่ะ เราก็จะมีกล่องกระดาษนะคะ แล้วก็รองด้วยทิชชู่ค่ะ แล้วก็จะเอาหญ้าเอ็นยืดนะคะโรยลงไปนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ในบ้านนะคะ ให้แห้งค่ะ ก็วันสองวันเขาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ผึ่งไว้ในบ้านนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากนะคะ ผึ่งไว้ มาดูหญ้าเอ็นยืดกันนะคะ ที่เราหั่นตากไว้นะคะ ก็แค่คืนสองคืนก็แห้งเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ผึ่งไว้ในบ้านนะคะ จะสังเกตดูว่าสีเขาจะสวยค่ะ สีจะสดสวยดี เราเคยเอาไปตากไว้กลางแดดนะคะ แล้วสีมันซีด ดูไม่น่าทานค่ะ จริงๆแล้วรสชาติออกมาก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะคะ ความต่างอยู่ที่ถ้าหั่นชิ้นใหญ่ความหอมจะน้อย แต่ถ้าหั่นชิ้นเล็กๆค่ะ เวลาไปชงความหอม จะมีเยอะกว่า อันนี้จากที่สังเกตนะคะ ซึ่งก็ตามเดิมถ้าใครติดตามคลิปในการตากของเรานะคะ เราก็จะมีชั้นตะแกรงนะคะ จริงๆอันนี้มันเป็นชั้นที่เขา ใช้พับผ้าเก็บไหม หรือเก็บของอะไรเนี่ยแหละ แต่เราเห็นเพื่อนเราใช้แบบเก็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นชั้นๆก็จะให้ดูชั้นนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งมาชมคลิปของเรา มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันก็จะประหยัดพื้นที่อะเนาะ พอเราตากเราก็จะแบบดึงออกมา ผึ่งแบบนี้ ก็ผึ่งไว้แบบนี้ค่ะในบ้าน ไม่ว่าจะ ผึ่งหญ้าเอ็นยืดหรือชาใบเตยบางทีเราล้างเห็ดเสร็จเราก็ผึ่งในนี้เหมือนกันนะคะ เราก็วางเทินๆซ้อนๆไว้แบบนี้ค่ะ ก็ประหยัดพื้นที่ดี จริงๆจะตากแบบว่าเอากระดาษวางที่ตะแกรงสีขาวเลยแล้วก็ตากไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราชอบทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่า เวลาถ้าเรามีหญ้าเอ็นยืดใหม่มานะคะ เราก็ยกอันนี้ออกไปวางที่อื่นเลยค่ะ แล้วก็เอากระดาษ วางที่ตะแกรงนะคะ แล้วก็ผึ่ง ในตะแกรงค่ะ ก็จะได้พื้นที่เพิ่มไปอีก ก็อันนี้มันเริ่มแห้งแล้วก็เลยใส่กล่องแบบนี้ไว้ แล้วก็เตรียมแบบว่าถ้ามีอันใหม่มาก็ ย้ายไปได้เลย เราก็จะเอาไปชงดื่มกับชาใบเตยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะคะ ก็ผึ่งไว้ได้2คืนแล้วค่ะ ก็แห้งแล้วนะคะ ถ้าผึ่งไว้ในบ้านแบบนี้ก็จะได้ชาใบเตยที่สีเขียวสดสวยค่ะ ชงดื่มคู่กับหญ้าเอ็นยืดก็จะหอม แล้วก็ทำให้หญ้าเอ็นยืดนั้นดื่มง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับการดื่มสมุนไพรค่ะ เราก็บางทีก็ผสมกับชาจีนเนาะ ชาดำ ก็จะมีชาจีน หญ้าเอ็นยืด แล้วก็ใบเตยชงผสมกันค่ะ ก็จะทำให้หอม แล้วก็ดื่มง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทั้งหญ้าเอ็นยืดแล้วก็ชาใบเตยและชาจีนก็มีสรรพคุณที่มีประโยชน์กับร่างกายค่ะ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดที่เราตากไว้นะคะ แล้วก็แห้งแล้ว แล้วก็เราแบ่งไปให้ป้าที่รู้จักกันได้ทดลองแล้วนะคะ เราก็เหลือตรงนี้เราก็จะเก็บใส่ถุงค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงซิปเหมือนเดิม ก็จะเก็บใส่ถุงซิปทุกอย่างนะคะ มันเก็บง่ายค่ะ แล้วก็เวลาจะใช้ก็เปิดซิปเนาะ เราก็เท ลงไป ก็ไม่ต้องมัดยางไม่ต้องอะไร เปิดง่ายแล้วก็ ใช้ง่าย แล้วก็เวลาเราแพ็คให้คนอื่นเนี้ย เราก็จะมีถุงซิปเหมือนกันนะคะ เล็กๆ ก็เวลานั้นเขาก็จะหยิบชง ได้ง่าย แล้วก็เก็บง่ายค่ะ สะดวกดี เสร็จแล้วก็รีดลมนิดนึงนะคะ รีดลมออก แล้วก็ปิดซิปไว้ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะติด เขียนฉลากเหมือนเดิมว่าคืออะไรนะคะ เราก็เก็บไว้ เดี๋ยวอันนี้เราก็ จะเอามันไม่เต็มห่อเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าเอ็นยืดมาใส่เพิ่ม เราก็จะเขียน เพราะว่าเราจะเขียนจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้แหละ แต่ว่าเรา เขียนเพราะว่าเวลานั้นมันเก็บไว้หลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มันอ่าน แล้วก็มันหยิบง่ายค่ะ เพราะใบเตยตากแห้งกับหญ้าเอ็นยืดตากแห้งมองไปแวบๆมันคล้ายๆกันนะคะ ก็ถ้ามีเขียนไว้ไงค่ะ เวลาหยิบ มา มันก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร บางทีเราก็วางสุ่มๆกันไว้นะคะ <laughs> แล้วก็หรือว่าเรียงๆไว้เงี้ยมันก็หายากอยู่ดี เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บมีน้อยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดที่เราหั่นฝอยไว้นะคะ แล้วเราก็คิดว่าเราจะเอาไว้เคี่ยวค่ะ เพื่อทำน้ำมัน หญ้าเอ็นยืดนะคะ เราก็จะเก็บใส่ถุงซิปเหมือนกัน เพราะเราว่าเราไปเห็นเขาคุยกันนะคะว่า แบบตากแห้งก็นำมาทำสกัดน้ำมันได้ เราก็เลยว่าจะลองดูเพราะว่าตอนที่เก็บมานะคะ เราก็หั่นทิ้งไว้เนาะ แล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาเคี่ยว เพราะว่าติดธุระจนมันแห้งอะค่ะ <laughs> ก็เลยโอเค เดี๋ยวจะลองทำแบบ เอาแห้งๆมาเคี่ยวดู อันนี้เราหั่นฝอยไว้สวยมาก เสร็จแล้วค่ะ ก็ตอนปิดก็รีดลมออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดซิป เรียบร้อย เราก็จะเขียนฉลากเหมือนเดิม หญ้าเอ็นยืด แต่จะบอกว่าสำหรับเคี่ยว หญ้าเอ็นยืด ทำน้ำมัน เดี๋ยวเราก็จะตากเพิ่มอีกเพื่อที่จะเอามาทำน้ำมันนะคะ มันยังน้อยเกินไป แล้วเราก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ ที่แบบตากแห้งทั้งใบอ่ะ เดี๋ยวเอามาผสมกัน ลองดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ